ยินดีด้วยนะคะสำหรับความรักที่กำลังจะชัดเจนในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะหากความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยชัดเจนและเขายังไม่เปิดตัวกับคุณเลย ต้องบอกเลย ถ้าคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้มีเกณฑ์เหลือเกินว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เขาจะเปิดตัวคุณค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้และความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ แล้วเหมือนกับว่าเขาอาจจะยังไม่ให้สถานะหรือว่ายังไม่เปิดตัวคุณต้องบอกเลยนะ คุณคือผู้โชคดีแล้วดวงความรักของคุณสว่างสดใสแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีเกณฑ์เหลือเกินว่าเขาจะเปิดตัวคุณภายในปีนี้ค่ะ นี่คือพลังงานของคุณนะ เหมือนกับว่าคุณงามความดีที่คุณสร้างมากับเขานะคะ เออการที่คุณคิดดีพูดดีทำดีกับเขา แล้วก็สร้างบุญสร้างบารมีกันร่วมกันมานะคะ อาจจะหลายภพชาติแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ มันทำให้จังหวะนี้ช่วงเวลานี้มันถึงเวลาของคุณแล้วนะ ที่ดวงความรักจะสว่างสดใสและชัดเจนผ่องใสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนอกเหนือจากพลังงาน ที่ไพ่นะได้หยิบมาแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกที่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้และดวงความรักกำลังจะสว่างสดใสกำลังจะชัดเจน ดูจากพลังงานต้องบอกเลยโอกาสมาแน่ๆนะในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะมีโอกาสที่จะชัดเจนแน่นอนเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการรักษาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาด้วยนะเพราะฉะนั้นพยายามพูดดีคิดดีทำดีต่อกันสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันมีโอกาสเหลือเกินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เขาจะเปิดตัวเออ ต้องบอกเลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะดวงความรักที่ดีแบบนี้มันเกิดมาจากที่คุณเนี่ย เป็นคนใจดีนะสร้างบุญสร้างกุศลมาเยอะเป็นไปได้เลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้คุณทำบุญเยอะมากคุณสร้างบุญสร้างกุศลให้ทานบริจาคนะหรือทำสิ่งดีๆมาโดยตลอดนะสร้างบุญสร้างกุศลมาโดยตลอดทำให้บุญกุศลเหล่านี้ส่งผลให้คุณได้อะไรดีๆในชีวิตนะเออเนี่ย บางคนขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีความรักที่ดีขอให้เจอคนที่ส่งเสริมสนับสนุนชีวิตให้เจริญก้าวหน้าต้องบอกเลยมีโอกาสว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรให้คุณสมดังใจปรารถนาทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มีโอกาสที่เขาจะเปิดตัวคุณนะเออ สร้างบุญสร้างกุศลไว้เยอะต้องบอกเลยบุญกุศลนี้ส่งผลจริงๆและทุกอย่างที่คุณทำส่งผลให้คุณ